โหกินกันใหญ่เลย ดีกันแล้วเหรอสองตัวเนี่ยเฮ้เศรษฐีรวยทอง อยู่ใกล้กันแล้วอยู่ใกล้กันได้แล้ว อาจะกินข้าวด้วยกันเหรออ่ะรอให้ รวยทองรอให้เศรษฐีกินก่อน กินทีละคนกินทีละคน น่ารักจังเลยรวยทอง พี่ถีพี่ถีกินไป กินเสร็จเร็วๆน้องจะได้กินนะเห็นไหมน้องนั่งมองน่ะ เศรษฐี นายกินเร็วๆหน่อย รวยทองหิวแล้วเนี่ย รวยทองนายใจเย็นๆเศรษฐีกำลังกินอยู่เฮ้ยเศรษฐีรีบกินอยู่นะ อ้าว พี่รวยทองพี่เศรษฐี จะกินข้าวพร้อมกันเหรอ น้องมันนี่กินด้วยนะคะ เฮ้ยเศรษฐีอิ่มแล้วทองนายกินไปเลย อาเศรษฐีนายอิ่มแล้วเหรอ เดี๋ยวรวยทองจะกินนะทีเนี้ย เอาทองกินที่ลูก เศรษฐีไปแล้วลูก รวยทองกินแล้ว เอา เออ กว่าจะนึกได้ว่าต้องกินใช้เวลาเป็นชั่วโมง <laughs> พี่รวยทองพี่รวยทองกินเร็วๆนะพี่รวยทองกินเสร็จเดี๋ยวน้องมันนี่ก็จะกินต่อจากพี่รวยทองเลย น้องมันนี่เดี๋ยวพี่รวยทองกินก่อนนะน้องมันนี่นั่งรอแล้วกันนะ ทองเห็นน้องไหมนะ น้องมันนี่มารอกินข้าวอยู่นะรวยทองกินเร็วๆ พี่รวยทอง กินเร็วๆหน่อยน้องมันนี่รอนานแล้วนะ น้องมันนี่รอไปก่อนเห็นไหมพี่รวยทองกินอยู่เนี่ยเฮ้ยพี่รวยทองหิวหิว <laughs> พี่รวยทองอิ่มยังคะ น้องมันนี่ พี่อิ่มแล้วอ้าวน้องมันนี่ไปกินแล้ว มันนี่ไปกินสิลูก พี่รวยทองอิ่มแล้วอ่ะ เออ ลำดับที่สามคือน้องมันนี่ น้องมันนี่กินสิลูก ไม่กินเหรอ เห็นนั่งรอตั้งนาน หนูไม่กินข้าวเหรอคะลูก อ่ะกินข้าวไปเนี่ยเนี่ยเห็นไหม พี่ถี่กับพี่ทองกินเสร็จแล้วหนูเหลือหนูเนี่ย ลีลานะลีลานะแมวน้อย แมวน้อย ไม่กินเหรอคะ แมวน้อยไม่กินเหรอคะลูก อ่ะกินสิลูก อย่ารอกินแต่ของคน กินข้าวตัวเองอ่ะดีที่สุด อันนั้นแม่จะเอาทิ้งแม่ลืม กินในถุงแหละ อืมเก่งมากลูกมันนี่เก่งที่สุดในโลกเลย มันนี่น่ารักจังเลย กินไปกินไปลูก อร่อยไหมคะ น้องมันนี่กินข้าวอร่อยไหมคะ อร่อยไหมเนี่ย เฮ้ยเก่งจังเลย น้องมันนี่เก่งจังเลยลูก ว้าว น้องมันนี่สุดยอดไปเลย น้องมันนี่สุดยอดไปเลย กินข้าวเก่งจังเลย ชงขึ้นอยู่ <laughs> กินไปกินไปลูก อ่ะ กินไป เอ้า มองอะไร มานี่จ๋า มองอะไรคะ มองอะไรคะ มองอะไร อืม มันเขี้ยวจริงเลย แมวน้อยน่ารักนี่เฮ้อ กินไปลูก เอ้ยพี่โชคดี พี่โชคดีไม่กินข้าวเลยนะ รอกินแต่อาหารเปียกนะคนนี้เนี่ยอืมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อันนี้กินอิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอคะหืมอิ่มแล้ว อิ่มแล้ว หาอะไรน่ะ หาอะไรคะ หาอะไรคะคนจ่วย คนจ่วยหาอะไรเนี่ย หืม <laughs> กินข้าวอิ่มแล้ว กินนิดเดียวเอง ไม่อ้วนเลย กินข้าวก็กินนิดเดียว ฮะ พี่ทองทำอะไรลูก หืม จะส่องนกกันเหรอ?